สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อย วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 23 แล้วพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันอบรมวันสุดท้ายเนาะ เราก็มาทานข้าวกัน พอทานเสร็จแล้วก็ออกมาเดินรีแลกซ์กันเพื่อนๆ รอเวลาที่เราจะเข้าร่วม ประชุม เราก็ไปตรงล็อบบี้นั่นแหละอันนั้นนะ ไปทำไม อ๋อ โน้นตูยังบอกว่านึกจะออกทางเซเว่นเฉย ยายเวลาถ่ายรูปอะยายต้องถ่ายทางขวางเงี้ยเนี่ย มันจะได้ภาพกว้าง ไป เราจะออกไปไหว้ศาลกันพี่น้องไปขอตัวเลขดีๆเด็ดๆว่าใครจะดวงดี แต่ยายอ้อยซื้อเลข16โดยที่เราไม่รู้ว่าเราจะได้พักห้อง16หรือเปล่านะพี่น้อง อาจจะเป็นความโชคดี เมื่อคืนก็มีญาติมาเยี่ยมพี่น้อง ก็ก๊อกแก๊กแก๊กอยู่บนหัว แต่ก็ มีทีมผู้เข้าร่วมประชุมเนาะ เขาก็บอกว่า <laughs> เนาะห้องเขานอนไม่ได้เลยพี่น้องเขาถึงกับขายห้องอ่ะ เขาบอกเขาห้องเขานอนไม่ได้เลย เขาถึงออกไปนอนข้างนอกกันนะ นี่คือบรรยากาศในโรงแรมเนาะ บรรยากาศ เอา เป็นอะไรแล้ว นี่ก็คือบรรยากาศล็อบบี้ของโรงแรมเนาะ ล็อบบี้ของโรงแรม เราทานข้าวเสร็จแล้วเราจะไปไหว้ศาล ตรงหน้าหาดนะ หาดบางแสน เอ้า มีรถกรมการปกครองมาด้วยเว้ย มาจากไหนอะเนี่ย ชลบุรีนี่เหรอ พี่น้อง ไปเดินดูทะเลก่อนกลับกันเนาะ แต่กลับก็ช่วงบ่ายๆเย็นๆนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเลิกจากประชุมแล้ว เราก็คงจะไม่มีเวลา ที่จะมาเดินนะเนาะ พอเลิกประชุมแล้วต่างคนก็ต่างอยากจะกลับบ้านกัน ตรงนี้เขาเรียกศาลอะไรเราไม่รู้ แต่ ทุกคนขอได้น่าจะเอาไก่มาเนาะ ไก่มาไหว้ไก่มาบน ศาลเจ้าพ่อแสนว่า ชื่อศาลเจ้าพ่อแสน เรามาไหว้เราไม่ได้เอาอะไรมาไหว้เหรอ ฮะ
หมดเหรอ
ไปสิครับไปไหว้สิ เพื่อนๆมาไหว้เนาะ มาไหว้ขอโชคลาภหรือ มาไหว้ ลาด้วยเพราะว่า เต็มไปด้วยของไหว้ของกราบบูชา สงสัยอันเนี้ยเขาน่าจะได้เนาะ ได้มากก็ถวายตัวใหญ่ เจ้าพ่อแสน น่าจะชอบไก่ชนอ่ะดูท่าแล้ว เนาะ ไก่เยอะแยะ นี่คือทีม เสียงซีเซมซีนี่เห็นไหมวันเนี้ยกระปุกใหญ่ๆนี่ก็ใช่ ไม่เห็นเลข
ไก่ครับไก่กี่ตัวทั้งหมด
โอ้ยปู่เป็นพันตัว นี่ไงพันล้านตัวเพราะว่า พันล้าน
ดูจากการที่ว่าใครถวายใหญ่ก็คือได้ใหญ่แล้วปะ
เรา
เราจะเอาให้ใหญ่กว่าทุกตัวที่มี ถ้ารางวัลที่หนึ่งนะ
เอาแบบขนาดรถไถ
ไปลงทะเล โอ้โหเปื้อนเลย ไปเดินลุม ไปเดิน ดูน้ำทะเลนะ น้ำลงยังทะเลลง โอ้เช้านี้ยังไม่ลงเท่าไหร่ พี่น้อง สาธุ ขอให้ถูกเลขทีเถอะ หลักแสนขึ้นนะลูก จะพา ลูกหลานมาเที่ยวเนาะ หลานชายชอบทะเล อยากให้เข้ามามากเห็นบรรยากาศอย่างนี้ยิ่งคิดถึงหลาน พี่น้อง โอเค คลิปนี้เอาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ